สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองบรรณาการนะครับเกี่ยวกับมุมมองบรรณาการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับ โกหก โกหกและก็โกหกนะครับคือสิ่งที่คนส่วนใหญ่ในยุคสมัยนี้ทำกันใช่หรือไม่นะ ผมจึงแนะนำนะครับว่าจึงอย่าเชื่ออะไรใครง่ายๆนะครับมันจะเดือดร้อนนะ สิ่งที่ผมเคยเห็นนะและเจอมากับตัวเองนะครับก็คือเรื่องของการโกหกโกหกแล้วก็โกหกนะโกหกได้เรื่อยๆนะครับ ตั้งแต่ผมสมัยนะจบมาทำงานนะครับนะเป็น วิศวกรนะไฟฟ้านะครับแล้วก็เป็นผู้วางระบบนะครับพวกคุณภาพต่างๆนะครับนะมีโอกาสเนี่ยที่จะทำงานนะครับกับผู้คนต่างๆในองค์กรบริษัทผมเนี่ยนะครับหลาย สิบหลายร้อยคนนะมีโอกาสที่เข้าไปติดต่อประสานงานนะครับสอบถามพูดคุยนะครับติดตามงานต่างๆจะพบว่าคนส่วนใหญ่นี่โกหกนะโกหกโกหกแล้วก็โกหกโกหกไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเราจับได้ว่าเขาโกหกนะเขาก็จะบิดเบือนเรื่อยไปนะจะหา คำแก้ตัวไปเรื่อยนะครับนั่นคือสิ่งที่ผมเคยเจอนะเมื่อประมาณ 20-30 ปีที่แล้ว ยิ่งมาทุกวันนี้นะครับเวลาฟังข่าวสารนะในสื่อต่างๆนะเห็นเวลาเขาจับนะผู้ร้ายได้นะจับคนนะที่ทำชั่วได้นะครับทั้งที่นะบางทีมีกล้องวงจรปิดนะมีอะไรบันทึกไว้นะครับเขาก็ยังโกหกโกหกแล้วก็โกหกนะโดยที่ไร้ความละอายและเกรงกลัวต่อบาปกรรมทั้งสิ้นเลยนะครับนะนี่คือสิ่งที่คนส่วนใหญ่ในยุคสมัยนี้ทำกันนะครับ นะผมจึงแนะนำว่าอย่าเชื่ออะไรง่ายๆนะจะเดือดร้อนนะนี่คือการผิดศีลนะข้อ2เขาบอกคนเราถ้าโกหกได้เนี่ยความชั่วอะไรก็ทำได้หมด นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการผิดศีลข้ออื่นๆนะถ้าเข้าข่ายที่จะ พูดโกหกนะกับจริงเป็นเท็จกับเท็จเป็นจริงนะบิดเบือนข้อมูลไปเรื่อยๆเนี่ยนะก็ไม่แปลกหรอกครับนะที่จะเป็นเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชัน นะการรับสินบาทค่าสินบนนะการใช้เงินไปซื้อ ตำแหน่งซื้อโอกาสนะซื้อผลประโยชน์ต่างๆนะครับแลกเปลี่ยนผลประโยชน์กันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราบางทีเราจึงรับฟังข้อมูลข่าวสารนะบางทีเราจะบอกว่าอันนั้นคือ fake news นะข่าวปลอม หรือแม้บางทีนี่ออกมาจากนะครับทางฝั่งที่เราคิดว่าเป็นข่าวจริงนะฮะเป็น real news ก็ตั้งคำถามไว้ก่อนนะครับเพราะว่า บางทีมันมีอะไรที่แอบแฝงอยู่ นะมันมีอะไรที่มันบิดเบือนนะบิดเบี้ยวอยู่นะมันสิ่งนี้คือสิ่งที่เคยปรากฏนะครับ ที่ผมเคยเจอมานะทุกวันนี้ผมก็เชื่อว่ายังมีอยู่นะครับ ผมเคยคุยกับคนที่รู้จักนะครับว่าอยากรู้ความจริงไหมนะถ้าเกิดคุณอยากรู้ความจริงเนี่ย คุณอาจจะรู้สึกเจ็บปวดนะ ในสิ่งที่ คุณเจอเพราะว่า คุณอาจจะพบกับคนที่คุณรักนะพบกับคนที่คุณไว้ใจนะว่าเขาโกหกก็ได้นะครับผมบอกว่าการดูโกหกไม่ยากนะแต่ว่าการทำใจให้ยอมรับนะว่าคนที่คุณรักนะที่คุณเทิดทูนบูชานะว่าหรือว่าที่คุณไว้วางใจเป็นเพื่อนเป็นอะไรเนี่ยนะเขาอาจจะโกหกคุณก็ได้นะเขาจะใส่หน้ากากนะอะไรคุณก็ได้นะครับนะซึ่งผมได้เคยพูดนะให้คนรู้จักนะให้คนที่อยากจะรู้ความจริงเนี่ยนะผมบอกว่าไม่ยากนะเพราะผมเนี่ยเป็นคนที่ดูคนโกหกเก่งนะ ตั้งแต่สมัยอายุน้อยๆนะครับตั้งแต่อายุ20 30เนี่ยนะครับนะผมจะดูคนโกหกออกนะผมจึงไม่ค่อยเป็นคนที่เชื่ออะไรง่ายๆนะ ซึ่ง มันอยู่ที่เราต้องเข้าใจก่อนนะทำไมเราถึงรู้ว่าคนเนี่ยโกหกนะ ทั้งหมดมันเกิดขึ้นที่จิตนะถ้าเรานะฟังตามคำสอนนะครับนะของ ครูบาอาจารย์นะคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยนะแล้วเราก็เจริญสติภาวนาเป็นนะเราจะรู้นะครับว่าต้นสายปลายเหตุนะที่มาของการโกหกเนี่ย มันมาจากตัวที่เรียกว่าล่อลวงหลอกลวงในจิตใจนะซึ่งคนส่วนใหญ่บางทีไม่รู้ นะว่าเขาถูกกิเลสตัณหาในจิตใจเนี่ยมันล่อหลอกล่อลวงอยู่ การโกหกเนี่ยนะมันเกิดมาจากจิตนะจิตเนี่ยนะมันไม่มี ความนิ่งนะความสงบนะมันไม่มีสติที่เพียงพอนะครับเมื่อมันไม่มีนะสติสมาธิความนิ่งความตั้งมั่นที่เพียงพอเนี่ย นะพอมันตกอยู่ภายใต้อคติ4นะเช่นเกิดความกลัวขึ้นมามันก็โกหกนะเกิดความโลภขึ้นมามันก็โกหก นะเกิดความเกลียดชังขึ้นมามันก็โกหกนะเกิดความหลงขึ้นมามันก็โกหกนะเพราะฉะนั้นคนส่วนใหญ่ในโลกเนี่ยซึ่งเป็นปุถุชนนะซึ่งตกอยู่ภายใต้อำนาจของอคติทั้ง4นะอคติเพราะว่ารัก นะโลภ นะหรือว่าโกรธเกลียดชังนะอคติเพราะว่ากลัว อคติเพราะหลงเนี่ย พอถึงอะไรเกิดขึ้นมาเนี่ยจิตมันไม่สามารถตั้งมั่นอยู่ได้นะมันไม่มี ความสงบมันไม่มีสติสมาธิตั้งมันอยู่ได้มันก็โกหกนะมันจึงเป็นธรรมชาตินะที่ทำได้ง่ายมากเลยนะครับ นะในปุถุชนนะคนทั้งหลายคนทั่วไปส่วนใหญ่ในโลกนะครับเพราะฉะนั้นการโกหกโกหกแล้วก็โกหกเนี่ยคือสิ่งที่คนส่วนใหญ่ในยุคสมัยนี้นะหรือว่าในยุคสมัยนะที่ย้อนไป 20-30 ปีที่แล้วที่ผมพบเจอมานะในสมัยที่ทำงาน นะในองค์กรบริษัทต่างๆนะพบเจอผู้คนต้องติดตามงานต่างๆเห็น แรกๆนี่ผมสับสนไงที่ผมเล่าให้ฟังนะฮะผมก็สับสนว่าทำไมคนชอบโกหก เอ๊ะทำไมคนนี่นะ ถึงพูด กับจริงเป็นเท็จเท็จเป็นจริงนะครับบางทีก็ เขาเรียกว่าไม่น่าเชื่อนะบางทีคนที่เราคิดว่าน่าไว้วางใจแต่จริงๆแล้วถ้าเรา นะสืบค้นติดตามนะครับเฝ้าสังเกตจริงๆเนี่ยเราจะรู้นะครับว่าโกหกนะครับ ผมนึกบอกว่าอย่าไปเชื่ออะไรง่ายๆอย่าไปเชื่อใครง่ายๆนะครับนะถ้าเราไม่เคยศึกษาจิตใจตัวเองมาก่อนยังเชื่อตัวเองไม่ได้เลยนะเพราะว่าคนส่วนใหญ่บางทีไม่เคยฝึกฝนพัฒนาอบรมจิตใจตัวเองอะนะไม่เคยใช้ทานศีลสมาธิปัญญาในการพัฒนาจิตใจตัวเองใช่ไหม ก็ไม่เห็นว่าจิตใจตัวเองมันทำงานยังไงนะมันมีตัวอะไรที่ชักชวนชักจูงชักนำมันไปนะถ้าเกิดว่าเราเห็นนะว่าตัวที่ชักชวนชักจูงจิตไปเนี่ย ให้กระทำกรรมทั้งหลายนะทางวาจานะมาจากความนึกคิดทางวาจาเนี่ย นะครับนะเราก็จะรู้ว่ามันมีตัวหนึ่งนะที่ทำให้คนเราเนี่ยนะผิดศีลผิดธรรมนั่นก็คือเจ้ากิเลสตัณหานั่นเองนะแต่ถ้าเกิดว่าเรามีสติ มีสมาธิปัญญาต้านทานมันได้นะเราก็ไม่โกหกนะเพราะฉะนั้นศีลมันจึงรักษาได้เนี่ยไม่ใช่ศีลเราไปสมาทานนะในวัดเฉยๆนะแล้วเราก็จะรักษามันได้นะสะอาดบริสุทธิ์มั่นคงเป็นไปไม่ได้นะครับนั้นศีลจะรักษาได้มั่นคงเนี่ยนะจะต้องประกอบด้วยสติ นะสมาธิและปัญญานะครับศีลนั้น จะต้องเป็นศีลในอริยมรรคมีองค์8ประการนะที่มีองค์ธรรมอื่นนะคือสมาธิและปัญญาประกอบอยู่ด้วยนะถึงจะรักษาได้สะอาดนะได้ถูกต้องนะตามคำสอนพระพุทธเจ้านะตามวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์8ประการนะครับ เพราะฉะนั้นจึงเป็นเรื่องที่ปกติมากนะใครที่จับโกหกคนใกล้ตัว คนรักนะครับหรือคนที่ไว้วางใจเพื่อนฝูงแล้วโกรธเพื่อนโกรธอะไรเงี้ยผมบอกว่านั่นแหละเป็นเพราะว่าเรามองโลกไม่ได้มองตามความเป็นจริงนะถ้าเรามองโลกตามความเป็นจริงเนี่ย นะคนไหนเนี่ยที่ไม่ได้ฝึกฝนอบรมพัฒนาจิตตัวเองนะบนวิถีทางสายกลาง นะครับศีลสมาธิปัญญาเนี่ยนะมีโอกาสที่จะพลั้งเผลอ ทำผิดศีลนะทำให้ศีลทะลุนะทำให้ ศีลพร่องไปนะด่างพร้อยไปง่ายมากเลยนะครับนะเพราะฉะนั้นการโกหกโกหกแล้วก็โกหกเนี่ยผมมองว่ามันคือสิ่งที่คนส่วนใหญ่ในยุคสมัยนี้ทำกันไม่แปลก นะผมจึงแนะนำว่าอย่าเชื่ออะไรใครง่ายๆนะครับมันจะนำความเดือดร้อนมาให้ตัวเองนะแม้แต่คนนั้นจะเป็น มียศถาบรรดาศักดิ์มีอำนาจมีตำแหน่งเป็นผู้นำนะครับเป็นนักการเมืองอะไรนะเชื่อไม่ได้นะ แม้แต่ตัวเองยังเชื่อไม่ได้เลยนะถ้าตัวเองไม่ฝึกฝนนะพัฒนาจิตใจตัวเองเนี่ยนะให้มันอยู่ในศีลในธรรม นะครับตัวเองยังเชื่อตัวเองไม่ได้นะอันนี้เล่าสู่กันฟังนะเพราะว่าจิตใจมันยังโลเลอยู่นะบางทีมันถูกอำนาจกิเลสตัณหาเข้าครอบงำเนี่ยก็โกหกละนะมันเกิดอคติสี่นะเกิดความโลภนะความหลง นะความกลัว นะครับ ความเกลียดชังมันก็โกหกแล้วนะง่ายมากเลยนะครับ เพราะฉะนั้นสำคัญที่ตัวเรา ถ้าเราฝึกจิตใจเราอ่านตัวเองออกเราก็อ่านคนอื่นออกนั่นเองนะครับก็ขอให้ทุกท่านฟังได้สติปัญญานะครับนะใครชอบฝากไลค์แชร์นะครับ สนใจก็สามารถส่งติดตามนะครับในช่อง YouTube Channel ArjarnSek นะครับ ต้องขอขอบคุณในทุกไลค์ทุกแชร์ทุกติดตามนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ